รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร้อนก็ต้องมีเหน็บหนาวเช้าก็ต้องมีมืดมิดเมฆที่เคยปิดฟ้าก็ต้องผ่านไป ฟ้าหมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วฉันยังคงไม่ไปไหนทั้งหัวใจเหน็บหนาวเหลือเกิน แต่สิ่งหนึ่งนั้น ยังไม่เคยเปลี่ยน และยังคงวนเวียนอยู่ที่เดิมมันคือความเหงา ที่ก่อกินใจ อีกนานแค่ไหนถึงจะเปลี่ยนแปลงรอมาจนฉันก็เหนื่อย เกือบจะหมดเรี่ยวแรงมีไหม สักคน ไม่หยุดความเหงาให้ฉันที ฉันมันโดนถูกกักขังฟังให้จมอยู่ตรงนี้ทุกนาทีที่มีค่อยๆผ่านไป ฟ้าหมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วฉันยังคงไม่ไปไหนทั้งหัวใจเหน็บหนาวเหลือเกิน แต่สิ่งหนึ่งนั้น ยังไม่เคยเปลี่ยน และยังคงวนเวียนอยู่ที่เดิมมันคือความเหงา ที่ก่อกินใจ อีกนานแค่ไหนถึงจะเปลี่ยนแปลงรอมาจนฉันก็เหนื่อย เกือบจะหมดเรี่ยวแรงมีไหม สักคน ไม่หยุดความเหงาให้ฉันที มันคือความเหงา ที่ก็กินใจ อีกนานแค่ไหน ถึงจะเปลี่ยนแปลงรอมาจนฉัน ก็เหนื่อย เกือบจะหมดเรี่ยวแรงมีไหม สักคน ไม่หยุดความเหงาให้ฉันที
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ พราวไนท์ ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะคุณบอยพิษณุนิ่มสกุล
เย้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เปิดรายการของเราด้วยเพลงอันนี้ถือว่าเป็นใหม่เลยใช่ไหม
เออ
ใหม่ล่าสุดเลยฮะอยากหยุดความเหงาครับ
ใหม่ล่าสุดโอ้โห
อยากหยุดความเหงา
นุ่นไปไหนอะ
ไหนอะ
พี่บอยคะ
ทำไมล่ะ เขาสนิทกัน
ต้องมาจับฉัน
เปลี่ยนลุคใหม่
เปลี่ยนลุคจริงๆพี่ตั๊กจำ
เปลี่ยนลุคใหม่ครับ
ใช่ปะ
ได้ไหมครั้งที่แล้วพี่บอยมา ยังสุนทราภรณ์จีบพี่ตั๊กอยู่เลยน
นั่นน่ะสิ
วันนั้นเตอเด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 อ
ะ
สวรรค์ วิมานคนทันลั่นฟ้ามาไกล
ตับตะระ
ทับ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 
ตับตะระโอ้โห
โอ้โหเราซื้อเวลาไปเต้นกันดีกว่าไหมครับ
พี่แต่งชุดนี้เนี่ยพี่ร้องเพลงแบบนั้นนี่ไม่เข้าแล้วนะ
อ๋อ
เปลี่ยนลุคอย่างที่บอกแล้ว
เปลี่ยนลุคครับเปลี่ยนลุคครับ
มาก
รู้สึกตัวจะล่ำขึ้น
ล่ำครับช่วงนี้ครับ
ๆล่ำบึกเลยอ่ะเพราะว่า
ครับไม่อยากเล่นบทพ่อครับก็เลยต้องไปล่ำหน่อยครับ
ว้าย มีสาวหรือเปล่า
ครับ อะไรนะฮะ
เมื่อกี้แอบเห็นคุยกับสาวกระหนุงกระหนิงด้วยนะ
ฮะ
อ๋อ
คนเดิมป่ะพี่
ไหนตรงไหนอะ
คนเดิม
ไม่เอาซี่ไม่เอาเอาซี่อยู่ในห้องแต่งตัวอย่างเดียว
อ๋อเดี๋ยววันนี้เราต้องล้วงลึก อ๋อ
เหรอเดี๋ยวเรื่องสาวเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนแต่ได้ยินว่าเขาเปลี่ยนนามสกุล
เปลี่ยนด้วย
เปลี่ยนนามสกุล
พี่
เปลี่ยนนามสกุลตามผู้ชายไปครับผม
เออ
จะเห็นบอย AF2 บอยพิษณุตอนนี้เขาเปลี่ยนนามสกุลเป็น
ฮะ บอยพิษณุสหภาพดนตรีครับนี่
โอ้ ยาวเชียว เอางี้ดีกว่าเป็นนามสกุลใหม่อันนี้น่าสนใจและเรื่องของเมื่อกี้บอก
เรื่องสาวๆ
สาวที่แอบกระนุงกระนิงงงงิงมงมิงฟรุงฟริงองอิง
โอ้ยพี่ตั๊กเขาจะฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งอะไรกันยาวเหยียดกันขนาดนี้
อันนี้เขาเจ้าแม่อัปเดตคำศัพท์นะ
ใช่ไหม ไม่ได้ดิฉันชอบมากเลย
ลูกสาวสอนมาแน่เลย
ถูกต้องนะเอางี้ดีกว่าสาวคนนั้นเป็นใครจะสวยจะแซ่บขนาดไหนเอาว่าช่วงหน้ากับพราวไนท์ค่ะ
ก็จง
เฮ้ยล่ำ
บางครั้งเราท้อกับเรื่องเพลงมากเลยเรารู้สึกเหนื่อยกับการเป็นนักร้องตั้งใจทำมากเลยมันเหมือนโยนหินลงน้ำอะ
จม
จมหายไปเลยอย่างเงี้ยเป็นศิลปินคนแรกที่พี่เขาชวนเข้ามาอยู่ใน
หาย
ใช่
สหภาพด้วยก็ดี
เสียอะไรไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
นี่
ขอขอบคุณ
วพราวพราวแล้วไปให้ถึงสมปรารถนา